ไม่อีกปะ
สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำนะครับวันนี้กับตู้ลำโพงอุปกรณ์เครื่องเสียงอัปเดต1 ตุลาคมป๋าต๋องบอกหวยถูกแต่ไม่มีใครซื้อ ใช่ไหมป๋า
ใช่ครับ
เลขออกเท่าไหร่
83ครับ
โอ้โหเต็มๆแล้วไปชมคลิปได้นะครับไปชมคลิปที่ผมอัปเดตเมื่อกี้นะครับ นี่ครับที่อัปเดตเมื่อกี้เนี่ย ป๋าต๋องเต็มๆเลยครับ83นี่ครับบรรยากาศตู้ลำโพงนี่ตอนนี้คันที่8ครับวันนี้มี8คัน คอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองครับ
ตัวที่พันในแพ็คยังอีกเกือบ20คนแล้ว
ตู้ยังไม่ได้แพ็คอีก20ใบ
ครับผม วันนี้ไปแล้วเกือบ100แล้วครับ
เกือบ100แล้ว โอทีนะวันนี้ นี่ฮะได้มีโอทีต่อครับวันนี้ วันที่1 ตุลานะครับต้อนรับเดือนตุลาคมนะครับ ต้อนรับเดือนใหม่เนี่ยครับเดี๋ยว ดูตู้ลำโพงครับนี่ทยอยส่งมอบลูกค้า ที่ดี1อัดกันไปต่อนะครับเริ่มต้นโปรโมชั่นใหม่ของเดือนตุลาคมวันนี้บรรยากาศ 16 นาฬิกา ยามเย็นครับ
หนึ่งโมงไหมที่พกไป
คันที่8และคันที่9ครับนี่
วันที่9ครับ
คันที่9เนาะ วันนี้จะ10เมื่อวานนี้12คันเมื่อวานนี้ นี่ครับให้ลูกค้าชมบรรยากาศสดๆกันทุกวันนะครับ เดี๋ยวรถ6ล้อก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับน่าจะมีอะไรมาฝากเราบนรถบรรทุกครับอากาศเริ่มหนาวแล้วตอนนี้ครับ ปลายฝนต้นหนาวครับวันนี้เนี่ย นี่ป้า โอ้โหป้าตอง นี่ครับป้าแกบอกหวยถูกแล้วไม่มีใครซื้อแต่วันนี้แกบอกไม่ถูกแล้วคนซื้อเต็ม <laughs> เนี่ยสวัสดียามเย็นกันต่อนะครับวันนี้รันกันต่ออีกหนึ่งรอบครับที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกง นะฮะ
แล้วมาเขานารถก่อน
0856313001 0927566497ทยอยเตรียมอุปกรณ์ต่างๆชุดเครื่องเสียงชุดลำโพง นี่ครับทยอย พาลูกค้าชมอุปกรณ์ต่างๆทยอย packing นะครับ ดูครับรายการที่ไม่ได้แพ็คใช่ไหมนี่
ครับผม
โอ้โหนี่ครับดู รายการนี้ไม่ได้แพ็คนะครับนี่ครับดูรายการครับ นี่ครับ จะมี2ชั้นมีหัวบินมีหัวอะไรครบหมดครับรายการนี้ไม่เช็ค อีกประมาณ20กว่าใบ อีกประมาณ20ใบครับที่ดีหนึ่ง วันนี้อยู่ประมาณ58ใบครับวันนี้ดูแผนกเร่งประกอบแล้วครับ <laughs> วันนี้ให้มันได้ส่งออกแล้วเหมือนให้มันได้จะ68ใบครับนะ
ครับผมเล่งเฮ็ดอันนี้
โอที่ครับเนาะ
ครับผม
มันได้68ใบด้วยอุปกรณ์ปอกสายรอบนี้ ดูที่ก่อนปอกสายนี่เรามีเครื่องปอกใช่ไหมนี่
ครับผม
ได้เร็วขึ้นอุปกรณ์ปอกนะครับนี่ ได้เร็วขึ้นครับบัตรที่อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นทินเนอร์ก็ระวังนะ M100 เปิดฝา นี่นะครับเพจวันนี้ ไม่ได้60กว่าใบ68ใบครับวันนี้ต้องส่งวันนี้ต้องขึ้นรถวันนี้68ใบครับ ทยอยเร่งประกอบส่งมอบครับที่ที่หนึ่ง นี่พัดลมช่างก็จะประมาณนี้พัดลมช่างอยู่นี่ครับนี่ครับ ลองใบหลุดครับใบหลุดนะ เอาลั่นกันต่อนะครับบรรยากาศยามเย็นข้างหน้าก็มีรถบรรทุก6 ล้อมันจะขึ้นของครับ เตรียมขึ้นของเนี่ยครับที่ดีหนึ่งก็ทยอยเร่งประกอบที่ลูกค้าสั่งจองนะครับ ขอบคุณท่านที่สั่งจองอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับยามเย็นก็รันกันต่อนะครับ เร่งงาน packing ส่งทุกวันครับโปรดีทีเด็ดโปรโมชั่นมากมายที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ โอ้แขนเอามาแขน14ใบก็สวยอีกแบบหนึ่งครับตู้หลากสีนะครับนี่ดูครับ แขนแบบนี้ก็สวยอีกแบบนะครับ ก็สวยอีกแบบหนึ่งครับ ขอบคุณท่านด้วยนะครับที่สั่งจองเครื่องเสียงขอบคุณท่านที่อุดหนุนเครื่องเสียงด้วยนะครับ เรากำลังทำการยัดครับยัด
ยังเลยดิ จะอันก็ส่วนเลยดิ
แม่ก็ที่ไอ้ถามตัวละนั่น
เรียนไปเลย
เก็บทยอย
ปลายทางไม่ยังกับบ่ปัง ที่ไอ้ถามมันเพิ่งว่าเพิ่นปีนเขามันมามันก็บ่มีหนังสือ
แต่เพิ่นปีนมาแต่ว่าท่านเนี่ยไง
เอาลงมาอ้าย
นี่กำลังเตรียม
ลงมาไว้ ไง
อุปกรณ์อะไรไม่ถูกใช่ไหม
ครับผม
บ่ได้เปลี่ยนบ่ได้ปั๊มปลายทางบ่ได้ทับหนึ่งทับสองเลย
ลงมาใหม่ลงมาใหม่
มีกี่ใบอยู่ข้างในใช่ไหม
เอาบัดนี้ลงมาเลย
มีอยู่ประมาณ4ใบครับผมจะขึ้นไปแค่2ครับเพราะว่าตัวอีก2ใบยังไม่ได้ขึ้นครับแค่นี้
ตัวยังไม่ได้ทำการทำอะไรไม่รู้ว่าจ่ายหรือยังไม่จ่ายนี่ครับไม่มี serial ต้องดู serial ก่อนนะเดี๋ยว
ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ว่าจะปั๊ม
นี่ละอันเดียวกันนี่ละมูมัน
ทีแล้วปั๊มหมดแล้วเนาะทีแล้วปั๊มหมดแล้วเนาะ
ค่ะพอแล้วอ้ายหมดแล้วเนี่ยสี่ใบ
นี่ยังไม่ได้ปั๊มเลยครับนี่คือการ
สี่ใบครับนี่
QC ครับ ต้อง QC ทุกอย่างไม่มีการปั๊มเนี่ยครับนี่ ไปจังหวัดอะไรนี่ จังหวัดอะไรป้าตองกรุงเทพ
กรุงเทพครับ
แม่4ใบ
มหานคร
พอถึงแล้วครับผม
ทุกอย่างต้องมีการปั๊มอย่างเงี้ยนี่ปั๊มปลายทางเงี้ยถึงจะส่งได้นี่อย่างนี้ไป
จะได้ครับ
อยุธยาเงี้ยนี่
นี่ดีเอาลงมา
อยุธยานี่ก็ได้
มองหมายถึงอะไรจะถ่ายรูป
ต้องมีการปั๊มต่างๆครับ ขอบคุณท่านด้วยครับเดี๋ยวทยอยแพ็คอีก20กว่าใบ24ใบ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกง 085 631 3001 092 756 6497 นะครับ เดี๋ยวทยอยวันนี้เยอะครับวันนี้ จะอีกว่าจะ ให้มันได้68ใบ ต้องดูแล้วว่าจะเสร็จไหมวันนี้ครับ ต้องขันเขตเนี่ยขันอุปกรณ์เนี่ยต้องเร่งครับวันนี้ เราต้องเร่งอุปกรณ์นี้ก่อนนะ ตัวนี้ต้องทำอีกตัวนี้มันขึ้นไปแล้วประมาณ3 40 42เนาะ อีกประมาณ20กว่าใบเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวนี้10แล้ว อีก25ใบอีก10อีก15 20กัน20กว่าตัวดำเลย นี่ครับทยอยส่งมอบครับอัปเดตทุกวันให้ลูกค้าได้ชม นะครับตามเวลานะครับขอบคุณทุกการติดตามของท่านที่สั่งจองเครื่องเสียงกลางแจ้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับขอบคุณทุกการติดตามวันนี้1 ตุลาคมเดี๋ยวเร่ง packing น่าจะมีอีกหนึ่งรอบน่าจะถึงวันนี้ รอบที่9นะครับวันนี้8หรือ9น่าจะมีถึง9รอบครับวันนี้ กับทีมงานรถกระบะมินิขนส่งที่อุบลราชธานีนะครับ